อ่าครับสำหรับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมสมยศร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงโปรแกรม TeamViewer นะครับสำหรับพี่ๆที่จะต้องการนะครับปลดล็อกออนไลน์นะครับก็ต้องโหลดโปรแกรม TeamViewer นะครับเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถเข้าไป อ่า ควบคุมคอมพิวเตอร์ของพี่ๆได้นะครับผมตัวนี้ถ้าพี่ๆไม่ส่ง TeamViewer มาให้ผมนะครับไม่สามารถที่จะ เข้าไปทำการเชื่อมต่อหรือว่าปลดออนไลน์ให้ได้นั่นเองนะครับก็สามารถนะครับพิมพ์เข้า Google นะครับพิมพ์ค้นหา TeamViewer นะครับที่ทาง Google ได้เลยนะครับหรือจะคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเลื่อนลงมานะครับหานะครับตัวชื่อเว็บไซต์ตัวนี้ครับเป็น TeamViewer นะอ่าเห็นไหมสังเกตว่ามันจะมีลิงก์ที่เป็นโฆษณาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆนะว่าเราเข้าถูกเว็บหรือเปล่านะอ่ะผมก็จะเข้าไปที่ตัวนี้ครับสำหรับ Windows ตัวนี้เห็นไหม อ่ะกดเข้าไปครับ เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับผมนะเราก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ TeamViewer สำหรับ Windows นะมันจะมีสำหรับ MacBook หรือว่ามือถือด้วยนะเราก็เลือกสำหรับอ่า Windows นะครับแล้วก็อ่า เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะครับผมโดยดูจากนะครับคลิกขวานะครับ Property ที่อ่า Thai พี ซี นะหรือ My Computer นั่นเองนะครับก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยว่า System Type ของเราเนี่ยเป็น สามสิบสอง บิต หรือว่า หกสิบสี่ บิตนะตรงนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ กดดาวน์โหลดครับ อ่าสำหรับตรงนี้นะครับ เรื่องของการใช้ Google Chrome สำคัญนะครับถ้าเด้งขึ้นมาแบบนี้หรือมีข้อความภาษาไทยนะครับแจ้งเตือนว่า ไฟล์นี้มันไม่สามารถตรวจสอบไวรัสได้นั่นเองนะ คุณต้องการที่จะดาวน์โหลดไหมหรือต้องการที่จะยกเลิกนะครับก็ให้กดไปที่คำว่า keep หรือคำว่าเก็บไว้นะ keep ตรงนี้นะครับหรือของใครเนี่ยไม่มีคำว่า keep หรือว่าเก็บไว้ตรงนี้นะให้พี่ๆนะครับมากด show all ด้านขวามือก่อนนะครับ show all ปุ๊บนะครับแล้วก็จะกดที่คำว่า keep ครับ keep หรือว่าคำว่าภาษาไทยก็จะเก็บไว้นะแล้วก็ กด keep away ครับก็คือดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนั่นเองนะนี่เข้ากับว่าเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สามารถเปิดได้เลยครับเปิดขึ้นมาได้เลยครับตัวนี้ครับ เรามาคลิกทำการติดตั้งครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วปุ๊บกดไปที่ default ถูกแล้วนะครับกด show advanced นะครับกด show advanced นะครับกด accept ไปนะครับ คลิกคำว่า yes ครับครับมาถึงตรง advanced setting ตัวนี้นะครับให้ติ๊กที่คำว่า use นะครับ TeamViewer วี พี เอ็น นะครับ use TeamViewer วี พี เอ็น นะครับตัวนี้นะอย่าลืมนะครับช่องตรงกลางนี้นะแล้วก็กด next ครับ อ่า นี่คือเป็นพื้นฐานสำหรับช่างมือใหม่เลยนะครับ ก็ ถ้าจะเรียนรู้นะครับ เรื่องของการปลดล็อกออนไลน์หรืออะไรพวกนี้นะ คอมมีปัญหาก็สามารถส่ง TeamViewer นะครับ มาให้ทางผมหรือพี่ๆท่านอื่นที่ สามารถที่จะช่วยเหลือพี่ๆได้นะครับ ก็ส่ง TeamViewer ไปให้เขาได้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ กด ติ๊กถูกครับ กด continue ครับนะสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ก็คืออย่างอย่างผมตอนนี้นะครับ เป็น ผู้ใช้งานเฉยๆนะ ไม่อ่าเราเราเรียกว่า คน ผู้รับแล้วกันนะครับ ผู้รับอ่า อ่าเป็นเป็นผู้ส่งออกไปนะครับ ก็คือเราก็พิมพ์แจ้งนะครับ user ไอ ดี แล้วก็ password ตัวนี้นะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ user ไอ ดี แล้วก็ password นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนนะครับ หา password ทุกครั้งตตอนที่เราเปิดนะอย่างตัวนี้เป็น เอ็น หก เอ็น แปด สี่ ใช่ไหมครับ ผมปิดแล้วก็เปิดใหม่เห็นไหม password ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่าบอกผมมาครั้งหนึ่งแล้วผมจะเข้าไปคอมพี่ๆได้นะครับ ไม่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ อ่า password มีการเปลี่ยนแล้วครับ แล้วเราปิดแล้วก็ถอนการติดตั้งไปก็จบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมหรือคนอื่นจะเข้าไปคอมพี่ๆได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สำหรับพี่ๆที่นะครับจะเข้าไปใช้งานนะครับ หรือเข้าไปหาคอมคนอื่นก็มาคลิกนะครับ ในส่วนของตัว ไอ ดี อ่าของคนอื่นนะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือเราขอ ไอ ดี เข้ามานะครับ นี่ ไอ ดี ของเรา เราถ้าเราอยากให้เขาเข้ามา เราก็เอา ไอ ดี ของเรา แล้วก็ password ของเราเนี่ยบอกให้กับเขาไปนะครับ ถ้าเราไปของจะเข้าไปของเขาก็บอกให้เขาบอกหา ไอ ดี แล้วก็ password มา แล้วก็กด connect ไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเวอร์ชันใหม่ก็จะมีในเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้ผ่านอีเมลนะครับผมในการสมัครนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม TeamViewer ครับ สวัสดีครับ